สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดนะคะ เดินทางกลับบ้าน เจอเห็ดหูหนูค่ะ ป่าเห็ดหูหนูนะคะ Korvasieni อันนี้คือเห็ดหูหนู Finland นะคะ จะคล้ายๆเห็ด หูหนูบ้านเราค่ะ อันนี้ต้องต้มน้ำสองสามครั้งเลยนะคะ เพราะว่าต้มไม่ดีมันจะเป็นพิษได้ค่ะ เยอะมากทุกคน โชคดีจะอยู่แบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ป่าไม้ที่เขาตัดขาย หลายๆปีหน่อยก็จะเกิดเป็นมีเห็ดเกิดขึ้นนะคะ ถ้าตัดป่าใหม่ๆจะไม่มีนะคะ จะยังไม่เกิด นี่ค่ะ ต้องป่าเก่าแก่จะอยู่แบบนี้นะคะ จะอยู่ ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เกิดแบบนี้ค่ะ เห็ดชนิดนี้จะเกิดก่อนเห็ดเพิงหวานนะคะ เห็ดหน้าแดงจะเห็ดออกออกก่อนเพื่อนค่ะ จะออกช่วงที่หิมะละลายค่ะ เข้าสู่ฤดูหน้าร้อนเห็ดชนิดนี้จะออกก่อนเพื่อน